ก๋วยเตี๋ยวน้ำตก 9 บาท ผัดกะเพรา 9 บาท หมูกระเทียม 9 บาท ส้มตำปูปลาร้า 9 บาท เล็บมือนาง 9 บาทครับคุณผู้ชมเยอะมาก เยอะมาก
ดัง
อ๋อนี่คือดังแยกวงเลยใช่ไหมครับ
ดังแยก
<laughs>
ป้านอนที่ร้านเลยเหรอครับ
ใช่ป้านอนกับดินที่ตรงนั่งที่ทานข้าวกันนั่นน่ะใช่
ฮะ ป้านอนกับพื้นดินนั่นนะ
ใช่ใช่ป้ากางมุ้งนอน
ตอนที่พี่ลำบาก นี่ไม่มีใครก็มีแกคนเดียว เพราะตอนที่เราครอบครัวเราแตกแยกเนี่ย มีแม่ที่ให้กำลังใจเรา
เอาละครับสวัสดีครับวันนี้เรามาอยู่ที่จังหวัดราชบุรีนะครับวันนี้ผมพาท่านผู้ชมมาชิมอาหารร้านดังในจังหวัดราชบุรีนะครับร้านควันฟืน ร้านควันฟืน9 บาทอาหารทุกอย่าง9 บาทนะครับวันนี้คนโคตรเยอะโคตรโคตรเยอะมากเลยครับวันนี้เราจะไปชิมกันว่าอาหารเยอะจริงไหมอร่อยจริงไหมแล้วหอมควันฟืนจริงไหมครับเดี๋ยวเราไปชิมกันครับ
พี่จะสั่งอะไรพี่ ตรงนี้นะคะ
ปีใหม่ย้ายไปไหนครับ
ต้องย้ายกลับไปอยู่บ้านซอยบาร์อยู่หลังเบญจมะ
ราชบุรี
ราชบุรีอาจจะประมาณเดือนธันวาที่ก็ย้าย
9 บาทมาโดยตลอด
ใช่
โหแล้วควันฟืนบรรยากาศนี่โห
ตรงเห็ดทำเป็น ร้านไทยร้านมันเป็นแบบคนโตนั่ง
อ๋อนี่คือดังแยกวงเลยใช่ไหมครับ
ดังแยก
<laughs>
เดี๋ยวเราไปติดตามกันอีกทีบรรยากาศร้านที่เปิดร้านใหม่ป้าขยายไปเป็นยังไงเดี๋ยวตอนนี้เราเข้าไปหาป้าก่อน โอ้โหป้าเล็ก นุ่มมากลูกค้าเยอะทุกวันเลยไหมครับ
จ้า
ป้าเล็กแกขายดีมากแล้วก็ทำคล่องแคล่วมาก
ไม่มีเวลาใส่ไฟแล้วลูก
ขายมากี่ปีแล้วครับป้าเล็ก
14 ปีแล้ว
14 ปีโอ้โหอันนี้นะครับข้อดีถ้าใช้ควันฟืนเนี่ยเป็นน้ำที่หอมมากนะครับอันนี้ก๋วยเตี๋ยวป้าเล็กที่ผมอยากชิมมากเลยก๋วยเตี๋ยวหมูธรรมดาเนี่ยครับ
สั่งไปแล้วครับ
ผมสั่งไปแล้วครับสั่งไปแล้วหลายเมนูเดี๋ยวเราไปดูกันที่โต๊ะว่าเมนูที่ผมสั่งแล้วรสชาติเป็นยังไงราคา9 บาทปริมาณจะเยอะขนาดไหนที่ป้าเล็กทำ
ถ้วยละ10 บาทค่ะ
อันนี้อะไรเนี่ย มากินบ่อยไหมครับพี่ที่นี่
เพิ่งมาเหมือนกัน
เพิ่งมาเหมือนกันเพิ่งมาพี่กินแค่ไหน พี่เพิ่งมาพี่อยู่แถวไหนครับนี่ อยู่ราชบุรี อยู่ราชบุรี 2 4 6 8พี่กินคนเดียว8ชามเลยครับ
ผมกินสี่
อ๋อ
อ๋อมาจากสื่อหรือว่าขับผ่านมาครับ
มาจากสื่อ
อุ้ย
โอ้พี่ดูตามช่องแล้วก็มากินแล้วอร่อยถูกใจไหมครับ
อร่อยพี่อร่อย
ผมจริงผมจังเลยเนาะโอ้แต่ดูแล้วพี่กินจริงจังมากเลย
จริงจังมาก
ครับ9 บาทคุ้มเนาะพี่เนาะคุ้มผมขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับตั้งใจมาเต็มแล้วนะคนเนี้ย
นะเพียบมาเลยเพียบมาเลย
<laughs> รู้คือไม่กินอะไรมาตั้งแต่เช้าเลยครับเนี่ย
ใช่เจ็บท้องมาเลยนี่กินตั้ง80
มาเพื่อสิ่งนี้เลย
ชาม
อืม
เดี๋ยวเพิ่มหมูธรรมดา
เขาบอกไม่เรียกว่ากินนะ
เฮ้ยเรียกไงวะ
เขาบอกเรียก
ระหว่างเรารออาหารที่ป้าเล็กกำลังทำอยู่นะครับก็ได้กลิ่นควันฟืนที่หอมมากนะครับ
ให้ได้ลูกถ้าเราอยู่แบบพอเพียงนะพ่อแม่บอกว่าอยู่แบบพ่อหลวง
คือแบบในหลวง
ใช่มีน้อยกินน้อยเราก็ไม่ต้อง
แล้ววันหนึ่งขายได้เยอะไหมครับ
เต็มที่เลยไม่เกิน300รวม
300
ใช่ ใช่
แต่พี่ต้องทำงานตั้งแต่เช้าตื่นแต่จะมืดฮะ
ใช่
ดังทำคนเดียวทั้งคืน
ป้าเล็กบอกตื่นตั้งแต่เที่ยงคืน 300 บาท
300 บาท หนึ่ง แต่ว่าคือลูกเราก็อิ่ม
ครับ เราอิ่มด้วยลูกเราอิ่มด้วย
ลูกอิ่มใช่
อยู่แบบเศรษฐกิจพอเพียงมีความสุขแล้วก็ใช้เตาฟืนเตาถ่าน
ใช่ และอย่างพี่อ่ะดีอย่างลูกพี่อ่ะเป็นเด็กที่ประหยัดให้ไปวันละ15 บาทเองไปโรงเรียนกลับมาเรียงเหลือมาวันละ5 บาททุกวัน
ลูกใช้วันละ10 บาทท่านผู้ชมโหถือว่าประหยัดมากพี่สอนลูกได้ดีมาก
ใช่ ประหยัดแล้วแถมพ่อเอาเงินไปฝากครูด้วยนะ
ยังมีเหลือเงินไปฝากครูอีก
ใช่
ครับ
ได้น้อยแต่เราสุขใจลูก
ครับ
สบายใจจัง
นี่คือได้น้อยแต่แกก็สุขใจ
ตกใจตอนลูกค้ายิ้ม
เคยคิดท้อไหมครับท้อไหม
บอกว่า ท้อไหมเมื่อก่อนเคยท้อนะแต่ตอนนี้ไม่ท้อแล้วมีกำลังใจ เมื่อก่อนท้อว่าเราจะเลี้ยงลูกรอดไหม
ครับ
หรือว่าเราจะไปทำงานรอดหรือเปล่า
พี่ผู้ชายนี่ก็เป็นลูกป้าเล็กเหมือนกันนะครับ
เป็นแฟนพี่
อ๋อแฟนพี่โอ้คือช่วยกัน
ใช่ ช่วยกันอยู่ในนี้
เขาเรียกว่าธุรกิจครอบครัว
ใช่
มีพึ่งพาอาศัยกัน
ใช่ถ้าไม่ได้แฟนพี่พี่ก็แย่เหมือนกันอะเพราะแฟนพี่ทำวิ่งตลอดคนเดียวเขาก็เหนื่อยอะ
เหนื่อย ก็เห็นพี่เขาทั้งเสิร์ฟทั้งรับลูกค้าทั้งอะไรหลายๆอย่างแล้วเคยคิดไหมครับที่จะหันกลับมาใช้แก๊สใช้อะไร
ใช่ ก็คือ ไม่ พี่ว่ามันอยู่อย่างนี้มันดีกว่าใช้แก๊สมันไม่ค่อยหอมกลิ่นควันไฟอะลูกมันจะไม่หอมมันจะไม่มีกลิ่น
จะไม่มีความหอม ผมชิมเมื่อกี้นี้ไม่มีการปรุงเลยนะ โหอร่อยเปิดเวลากี่โมงถึงกี่โมงครับ
มันหอมนะ 7:30
ปิด5 โมงเย็น
ใช่
มาถึงทุกวันนี้พี่เลิกคิดยังครับที่จะฆ่าตัวตาย
เลิกคิดเลยทันทีว่าจุดตรงนี้ไหนมีลูกที่ดี
ครับ
มีสามีที่ดี
ครับ
แล้วอย่างมีแม่ที่ดี
แม่เป็นกำลังใจให้แต่ป้าเล็กก็ตัวจริงเสียงจริงป้าเล็กตัวผอมมากตัวเล็กมากแต่ป้าเล็กถือว่าใจแกร่งแกสู้สู้มาจน
ใจที่ดี แกสู้ชีวิตสู้ตั้งแต่ตอนพี่เล็กๆแม่พี่เลี้ยงพี่มาคนเดียว
โอ้ ป้าเล็กแกอยู่ได้ก็เพราะกำลังใจอย่างพี่พี่อยู่ได้ก็เพราะกำลังใจป้าเล็ก
ใช่ ถ้าไม่มีแกพี่ก็อยู่ไม่ได้เหมือนกัน
โอ้โห
เพราะว่า ตอนที่พี่ไม่มีใครก็มีแก
ล้มลุกคลุกคลาน
ใช่
สองแม่ลูกมาด้วยกันตลอด
ใช่
มีมื้อกินมื้อ
ใช่ที่แฟนคนนี้ไม่ใช่แฟนพี่คนแรกนะ
ครับ
แฟนพี่คนแรกเลิกกัน ตอนที่พี่ลำบาก นี่ไม่มีใครก็มีแกคนเดียว เพราะตอนที่เราครอบครัวเราแตกแยกเนี่ย
ครับ
มีแม่ที่ให้กำลังใจเรา แล้วอย่างพี่ ท้องไอ้พี่ไอ้ลูกคนเล็กแฟนพี่ก็เลิกกับพี่ แต่กับพี่ท้องได้ลำ
เขาทิ้งเราไปเขาทิ้งเราไปเลยขณะที่เราท้องอยู่อะ
ใช่ตั้ง ใช่3 เดือน
โอ้แต่พี่คนนี้ก็ผมว่าดีมาก
เขารักรักรักมาก
แล้วนี่พี่คือนอนที่นี่กันทุกวันหรือเปล่าหรือ
ทุกวันค่ะลูกใช่
พี่เคยคิดฆ่าตัวตายจริง5 ครั้งเลยครับ
ใช่ เพราะจุดตรงนั้นมันไม่มีใครอะหนูตัวคนเดียวอะ
ครับ
ปกติพี่ไม่เคยคุยกับแม่ไม่เคยคุยกันเพิ่งมาพักหลังๆนี่พี่คือมาคุยกันเมื่อก่อนพี่เหมือนเราคิดทุกคนเดียวอะ
แล้วพี่ทีนี้พี่รู้ยังว่าป้าเล็กนี่รักพี่มาก
รู้เรารู้ว่าเขารักเราแต่เราไม่อยากเป็นภาระเขา
ครับ
แต่เราคิดว่าเราอะเราเป็นภาระเขาไหมขนาดแฟนเราเขายังไม่อยู่กับเราเลย
ครับ
ใช่ไหมเราก็ไม่อยากให้เป็นภาระแม่แต่ณตรงนี้พี่ไม่คิดอย่างนั้นแหละคิดว่าเดินไปด้วยกันถ้าคืออยู่ตรงไหนก็คือหมดสิ้นลมหายใจก็คือเราหมดบุญแค่นั้น
ครับ
ตอนนี้พี่ไม่คิดละตอนนี้พี่อยู่เพื่อลูกเพื่อแม่
ครับ
เพื่อครอบครัว
ตอนนี้เราก็ได้มาแล้วก๋วยเตี๋ยว โบราณนะครับชามละ9 บาท เยอะครับ แล้วมาชิมรสชาตินะ รสชาติที่ต้องการแล้วเนี่ยก๋วยเตี๋ยวโบราณที่แบบว่า หอมด้วยควันฟืน ก๋วยเตี๋ยวน้ำตก9 บาท ผัดกะเพรา9 บาทหมูกระเทียม9 บาทนะครับแล้วนี่ก็ส้มตำปูปลาร้า9 บาท
ยำเล็บมือนาง
ยำ เล็บมือนาง9 บาทครับท่านผู้ชมเยอะมากเยอะมาก ทุกอย่าง9 บาทหมดครับที่อยู่บนนี้
มัวแต่ชิมนู่นอ่ะพี่
รสชาติ
แต่เนี้ย10 บาท
ดูส้มตำนะครับ9 บาทรสชาติจะเป็นยังไง รสชาติพื้นบ้านดีครับรสชาติกลมกล่อมอร่อยใช้ได้ครับ9 บาท แต่ผมอยากกินผัดกะเพรามากเลยนะผัดกะเพรา
ผัดกะเพราดูดีอ่ะ
ดูดีครับแต่ไม่ดูจะดีกว่า อร่อย รสชาติ อร่อยแบบว่าพื้นบ้านทั่วไปที่ผัดแต่บ้านผมนี่30-40 บาทเลยนะ ดีมากครับ9 บาท เล็บมือนาง
เอาจัดดีพี่พุ่มรออะไรอ่ะ
รออะไรอะโถ
ไปกันเลยสิวะ
กะเพราดิ
แต่เช้าไม่กินอะไรเลยมาเพื่อสิ่งนี้เลยเนี่ย
กินเลยเลย
เอาลองดูสิ
อร่อยครับ
9 บาทบ่อยๆเลยก็ได้
ยำหมูยอ9 บาทครับ
โอ้พี่นุ โอ้ย
มีอีกไหมงามไส้
หมดไปแล้วครับ9 บาท
ถูกไปแล้ว9 บาท
เด็กๆไปน้อง
อันนี้ยำสามกรอบ
สามกรอบ
ก็มีปลากรอบ มีหมูยอ มีเขาเรียกอะไรปลาหมึกกรอบปลาหมึกดอง อันนี้เขาเรียกยำสามกรอบ ครับท่านผู้ชม9 บาท
85ครับ
โอ้โห โคตรเยอะ9 บาท น้ำตกคอหมูย่าง9 บาท ของโปรดเลย ตัวนี้อร่อย อร่อยมาก คือเป็นรสชาติที่แบบว่าพื้นบ้านทั่วไปเลยครับรสชาติอาหารก็คือโอเคนะครับท่านผู้ชมว่า9 บาทนี้ปริมาณเยอะมากปูม้าเนี่ย ป้าเล็กแกขายได้ไง9 บาท ยำปูม้าและนี่ข้าวหมูแดง โอ้โห ไม่น่าเชื่อแกขายได้9 บาทมีหมูมีไข่ครบทุกอย่าง9 บาทครับ รสชาติน้ำหมูแดงหวานกลมกล่อม อร่อยครับ คือถ้าเกิดกินข้าวอย่างผัดกะเพราเนี้ยหมูกระเทียมเนี้ย2 จานนะผมว่าผมอิ่มอะครับอิ่มมาก9 บาทนี่คุ้มครับฝากไว้ด้วยนะครับร้านป้าเล็กควันฟืน9 บาทจังหวัดราชบุรี
มันหอม
มาหอมยังไงพูดมาสิ
มันหอมหวานแบบว่าไม่เคยเจอมาก่อน เนี่ยมันเป็นรสชาติที่แบบหอมควันฟืน
คือเมื่อกี้มันนั่งเงียบอยู่ตั้งนานมันเจอตัวนี้ไปมันนั่งบ่นใหญ่แสดงว่าน่าจะเด็ดจริงครับตัวนี้ไอ้นี่อะไรนะก๋วยเตี๋ยวอะไรนะ
เตี๋ยวหมูกุ้งแห้งโรยแล้วก็จะมีหมูสับ มีหมูชิ้นแล้วก็มีตับ
9 บาทครับมีตับ
คือนึกตอนแรกบอกไว้8ตอนนี้ทำไมเห็นแค่6เองอะพี่
มันเยอะมาก9 บาท
เยอะนะ
เยอะดิ
เราอะกินเยอะ
บ้ากูนึกว่าเจ๋ง
10 11 12 13 14 15 16 17 18นะครับ162 บาทครับ
162 บาท
ตายเถอะ
162 บาทครับท่านผู้ชม
โคตรถูก เฮ้ยโคตรอิ่มเลยเนี่ยบอกให้ตอนเนี้ยเดินไม่ไหวแล้วเนี่ย กิ้งได้ไหมกิ้งไปแล้วไหมเนี่ย
ครับ
ทำได้
หลับไหมเนี่ย
ฮะ
จะหลับไหม
ไม่หลับหรอกก็อาจจะมีแบบผ้ามัวๆบ้างเพราะปกติ
เปลี่ยนคันเนี่ยมาไม่นั่งคันอื่นนะ
ฟืนที่คุณปัญญาให้มาอันนี้ป้าจะขอไป
ป้าไม่ขออะไรป้าขอปืนอย่างเดียวลูก
ป้าไม่คิดจะขอรถขออะไรบ้างเลยครับ
ไม่อยากได้เลยอยากได้ปืนอย่างเดียวพอดี
อยากได้ฟืนมาทำกับข้าวอย่างเดียวเลย
ได้ป้าออกรายการป้าก็บอกว่าป้าขอปืนอย่างเดียวก็ถามอะไรนะป้าขอปืนเอาไปทำอุปกรณ์ทำของทุกอย่าง
ไว้ทาไว้ขาย
ใช่เวลาเย็นพอมืดมาป้าก็ชวนหลานไปหาในป่ามันก็ลำบากหนู
ป้านอนบ้านหลังนี้ที่ร้านเลยเหรอครับ
ใช่ป้านอนกับดินที่ตรงนั่งที่ทานข้าวกันนั่นน่ะใช่
ฮะ ป้านอนกับพื้นดินเนี่ยนะ
ใช่ใช่ป้ากางมุ้งนอน คนละมุ้งกับลูกสาวนอนตรงนั้นแหละ
โอ้ ท่านผู้ชมครับผมยอมรับเลยนะครับว่าเป็นครอบครัวตัวอย่างจริงๆแท้ๆเขาเรียกว่ามีความพึงพอใจเรามียังไงเราก็พึงพอใจในสิ่งที่ตัวเองมี
จริงๆ ใช่ ใช่ เรามีในสิ่งที่เรามีเราเป็นในสิ่งที่เราเป็นลูก ได้น้อยแต่ป้าสบายใจที่ว่าลูกค้ายังสงสารเรา
ครับ
ยังมาอุดหนุนเราร้านเราเมื่อก่อนร้านป้าไม่ได้เป็นแบบนี้นะลูกผุๆพังๆ
ครับ
หลังคาก็เอียงกระเทเร่หักแหล่ไม่หักแหล่
แล้วกำลังใจที่ป้าได้คือได้จากอะไรครับ
ลูกค้าได้จากลูกค้าสู้นะป้านะสู้นะแม่นะเนี่ยป้ามีกำลังใจตรงนี้
ครับ
เห็นรอยยิ้มของทุกคนป้าดีใจป้าไม่ขออะไรมากขอเห็นรอยยิ้มจากลูกค้าป้าดีใจแล้วลูกได้น้อย
ผม ยอมรับเลยว่ารสชาติอาหารของป้าอร่อยอร่อยแล้วก็ดีคุ้ม9 บาทแล้ว
มัน ก็ไม่ใช่ว่าอร่อย มันพอทานได้ลูกจะบอกว่าอร่อย
ขอบคุณป้าเล็กมากนะครับขอบคุณมากครับเป็นกำลังใจนะครับป้าเล็กสู้ๆนะครับสู้ๆนะครับยังไงนะครับก็ฝากร้านแล้วก็ฝากครอบครัวน่ารักของป้าเล็กเอาไว้ด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้ป้าเล็กร้านควันฟืน9บาทอาหารทุกอย่าง9บาทคุ้มครับรับรองว่ามาที่นี่ไม่ผิดหวังครับ 9บาท
จ้าขอบคุณเช่นเดียวกันค่ะลูกจ้าจ้าจ้า จ้า สู้ค่ะสู้ค่ะสู้
สู้ครับป้าเล็กสู้ๆ
จ้าจ้า
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
เอาละครับท่านผู้ชมนี่ก็เหมือนครอบครัวตัวอย่างเป็นครอบครัวเล็กๆอยู่กันแบบเศรษฐกิจพอเพียงตามรอยพ่อหลวงของเรารัชกาลที่9นะครับก็ถือว่าร้านควันฟืนของป้าเล็กเนี่ยโหเมนูเยอะมากครับก็ฝากกันไว้นะครับท่านผู้ชมครับฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์ให้ช่องผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ